ให้เบาเสียงไมค์ตัวเองไว้เสียงคุณอิบุกิจะได้ชัด
ว้ายเกลือเกลือเกลือแน่ๆ <chuckles> มันต้องเกลือมากแน่
ๆเฮ้ยอย่าคิดงั้น นี่อย่างเอาคุณอิบุกิ
ๆจริงจริงครับจริงครับไม่มีแถมเลยมีแต่การันตีคุณไฮ
เอ
<chuckles>
อเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เผลอๆชุดสี่ดาวจะได้สองสี่เลยเนี่ย
อืม นี
นี่เนี่ย่มันเป็น เสื้อนอก
อย่างเอาอะฮะ
จริงฮะจริงฮะ <coughs>
การันตีล้วนๆนะ
ใช่การันตีล้วนๆเลย <laughs> ไม่มีแถมเลย
เฮ้ยแค่การันตีเราก็เก๋แล้ว
สุดๆอะแบบเกลือ มากๆนั่นน่ะ ผมเลือกผมไว้เป็นการันตีมันยังไม่ออกอีกอะอ๋อในสองครั้ง อันนี้ก็การันตีแต่แถมไหม
อืม
<chuckles> ไม่แถม เรียบร้อยสี่ดาว
ใช่ น่ารัก คาวาอี้เกิลเวอร์
จริงฮะ <chuckles> 4/10คุณใส่ มาครึ่งทางอะ <chuckles>
<laughs>
มาผมหมายถึงว่าเพชรผมเนี่ยมาครึ่งทางแล้ว <chuckles>
ก็จะหมดละ
ไม่ใช่
160 โล
ออกเนี่ย ออกอะไร รองเท้า ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
เออครึ่งทางแล้ว
อืม เพชรเหลือ6,000แล้ว ได้อีก5รอบอะ โดยประมาณ โอ้โหชุดสีดาวออกตรงนั้น ขอ5ดาวอันหนึ่งได้ไหม ไม่ออก โอ้ชุดสี่ดาวสี่ที่สองมา 10โลสุดท้าย การันตี ขาดอีก2ชิ้น
อีก 40 โลคุณยูกิ
ใช่อีก40โล
เฮ้ย ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
น่า น่าจะได้
คุณอิบุกิอยากได้ชุดไหน
ร้อย 150อ่าชุดนี้แหละไอชุดหน้าชุด5ดาวนี่แหละ
เฮ้ย นี่ อย่างเอา
จริงฮะจริงฮะ ได้สักนิดสักหน่อยไหม
เออ
นี่มันมีท่า <chuckles> มีท่าเต้นหม้อมาขายด้วย
น่ารักอ่ะ
เนี่ยชุด สี่ดาวแต่ว่าแพงอยู่
อืม ไม่แพงถ้าเราถูกใจ
อ่า <chuckles> ก็ใช่ ได้อันเดียว อันนี้แลกไปแล้ว หมดหาหมด
หมดแล้ว
ใช่หมดแล้ว มีชีวิต กลม
มีบอกไหมครับว่าแจก15 โลอะ
เอ่
กับเพชรอีก2,600อะ
อ ใช่แหละ <chuckles> ว้า
เฮ้ยสีฟ้าน่ารักจัง
ใช่ปลาหัวม่วง ลองเราต้องลองเราได้ของใหม่มาเราต้องลอง
เออโชว์
จริงฮะจริงฮะ อ่า <chuckles> นิกกี้ขอบตาดำนี่นาสล็อตนี้
เฮ้ยชุดโมโม ใหญ่มาก
ใช่โมโม
อลังมาก
<chuckles> ผมขอไป
ขอบตาค้ำ ตาดำ
<chuckles> ว่าเป็นสล็อตทำ quest อะผมก็เลยแต่งได้เป็นขอบตาดำเอาไว้
อืม อ๋อ เฮ้ยน่ารัก
ใช่อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็นของชุดผีเสื้อมั้ง
อืม
สรุปอ้าวยัง มันคือชุด เอ่อ เนาะ มันคือชุดธรรมดาที่เวลา จับแมลงแล้วโคมไฟมันจะเปลี่ยนสีเฉยๆน่าเศร้าจัง
อืม เฮ้ยแค่นั้นก็ว้าวแล้ว
ใช่แต่ว่ามันก็ทำไมมันไม่ทำเป็นชุดจับแมลงไปเลย
อืม
เพราะว่าตอนอ่านผมอ่านความสามารถชุดมันผมนึกว่าเป็นชุดจับแมลง
ใช่ก็คือว่าเป็นชุดธรรมดา ใครปั่น
จริงฮะ จริงอะ เอ๊ะ เกิดการโหลดไม่ทันเกิดขึ้น นี่เป็นสี
โอ้โห
ตอนผมอาจจะเห็นไม่ชัดอะ กราฟิกไม่ได้แค่นี้
<laughs> สวยสวย
เป็นสีฟ้า ไปหาแมลงธรรมดาแถวนี้พื้นที่อีเวนต์ แมลงเอ๊ะหิ่งห้อยเป็นสีอะไร เพราะมันตัวเดียวกันนี่นะ แมลงธรรมดาเป็นสีขาว ขาวสีขาว
อืม
ต้องมองใต้ตะเกียงถึงจะเห็น
<laughs> น่ารัก
สีขาว ใช่ นี่ไงสีขาวแต่ว่า มันสว่าง หมายถึงว่า พระจันทร์เกมนี้มันสว่าง
อืม
ไม่ได้ใส่ชุดนั้นไว้แฮะ
เพลงเพราะมาก
ใช่เหมือนมีสาวแท็กใหม่ด้วยนะวิ่งในโลกธรรมดา
อืม
เอ่อ แต่ว่า quest อีเวนต์มันเปิดหมดแล้วอะไม่รู้ว่ามันจะมีมาเพิ่มหรือเปล่ามีแต่ quest นำส่งวิญญาณที่เปิดเป็นรายวัน
อืม
แล้วเมื่อช่วงเย็นผมก็มาเล่นเหมาไปหมดละอีเวนต์
อืม สุดยอด
เนี่ยมัน quest รองมันมีแค่เนี้ยไม่แน่ใจว่าเขาจะอัพเพิ่มหรือเปล่า
อืม
เอ๊ะมันดูตัวอย่างอันนี้ได้ไหมนะ ดูไม่ได้ แล้วก็ ล็อกอินได้อีก 10 7 วัน เหลืออีก30โลน่าจะทันลงอบิส แล้วก็ตามหานก
ทันคุณอิบุกิเล่น
ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะทันจริงๆหรือเปล่า <chuckles> แต่คิดว่าน่าจะทันแค่30โลเดือนหนึ่ง แต่ว่าตู้หน้าก็มีอะไรมาผมก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
<laughs> เทใจไปหมดแล้วครับ
ใช่